ยายมั่น
อืม
ข้อยได้ยินข่าวเจ้าไปเบิ่งหมอลำมื้อคืน
เรื่องจังได
เจ้าไปเบิ่งหมอลำมื้อคืนเจ้าไปจับมือผู้บ่าวเก่าที่ว่าเป็นทหาร เจ้านอกใจพ่อใหญ่นวลเอ้ยพ่อใหญ่นวลได้นี่
บ่แม่นบ่แม่น บ่บ่บ่
เจ้าไปจับมือเขาแล้วเจ้าบอกว่าชาติหน้าค่อยเจอกัน มันเป็นความจริงบ่เจ้าอย่านะ เออ เออ แม่นบ่เจ้าเว้าอีหลีบ่
บ่เรียนแล้ว
เว้าอีหลีเจ้าว่าจั่งใดแม่เว้าสู่ข้อยฟังเบิ่ง
โอ้เขาก็ว่า โอ้ย
ผู้บ่าวเก่าบ่แม่หรือจั่งใด
จักเก่าจักใหม่บ่ฮู้ล่ะ
เออ <laughs>
หากินในสายตาไปล่ะ
บ่เออเจ้าบอกเลาไปถ่ายอยู่ชาติหน้าบ่จั่งใด
เออบอกว่าศาสนาก็เจอกันกันหักกันจริงๆว่ายลีนดิ
บ่ เลาเป็นหยังแม่เลาเป็นตำรวจทหาร
พี่เจ้านาย
บ่เลาหล่อบ่แม่แต่ชาติ
รอ
หล่อแรงบ่ปื๊ย วาดทรงคือสิมักเขาเนาะ
พอกันสาพวกนั้นเออ
เกือบได้เป็นคุณนายบ่แม่
เออ
<laughs> อิ๊วเออ
แล้วว่าพูดดีจะว่าหมู่ค่อยก็บ่ไปจักเทื่อ
บ่โอ้ยงามแรงเนาะนางมั่นนี่งามอีหลี
ให้เบิ่ง
<laughs>
พูดเข้าหูพูดถึกใจ
โอ้ยนั่นเว้าเสนาะหูติเนาะ
เออ เออบอกเจ้าน้องหูเจ้าว่าลืมหมู่
อืม
แล้วหมู่เขาไป แล้วเพื่อนเขาไปไหนล่ะ
อืม
เอาก็ไม่รู้แล้วก็ไปไหว้หลวงปู่เขาจะเข้าไป
อืม
แล้วยังไม่ออกมาไปหานะค่ะขอบคุณค่ะ
อืม ขอบคุณค่ะจั่งใดคือบอกเพิ่นไปถ่ายอยู่ชาติหน้า
หอยหักน้ำใจเจ้าของอยู่
<laughs>
ถ้าชาติหน้ามีจริง
เออว่าจั่งใด
ไปพ้อกันอยู่ที่สวรรค์
<laughs> บอกเพิ่นว่าติ
บอกเพื่อนไปแหละ
เอ้ยฉันมานอกใจพ่อใหญ่นวลยามเฒ่าเนาะ
เออหากคนนี้นวลยามเช้าแล้วพอนี้นวลไปสิบ่หักขาวกับขาวงามก็งาม
อืม
ผิวแล้วเดี๋ยวพองปันอย่างเลย
อืม